แก้ปัญหาข้อเข่ากระดูกดังก๊อบแก๊บและโรคกระดูกพรุนด้วยอาหารเสริม ที่มีส่วนผสมของแคลเซียมชนิดเข้มข้นที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้ดี ซิงค์ช่วยป้องกัน และโอ๊ตเบต้ากลูแคนจะดีแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ โอผู้เชี่ยวชาญและที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ปัญหาปวดหลัง ปวดเข่า ปวดสะโพก ปวดคอบ่าไหล่ และปัญหาปวดตามข้อต่างๆ มักจะเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุมากค่ะ แต่สาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดปัญหา มักจะมาจากอายุที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้น้ำในไขข้อมีปริมาณลดลง และปริมาณแคลเซียมที่ได้รับแต่ละวันไม่เพียงพอ เป็นสาเหตุให้เกิดโรคกระดูกพรุนตามมาค่ะ วันนี้โอมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ถูกพูดถึงเยอะมาก และเป็นที่น่าสนใจในแวดวงทางการแพทย์มากค่ะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาปวดกระดูก ปวดข้อเข่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือ Fortamin ความน่าสนใจของผลิตภัณฑ์นี้ มีปริมาณแคลเซียมชนิดเข้มข้นที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้ดี และไม่ตกค้างในร่างกายอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมหลักๆของผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันค่ะ ส่วนผสมตัวแรกนะคะ คือแคลเซียมคาร์บอเนต ช่วยยับยั้งการสลายตัวและกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์กระดูกในข้อต่อ ลดอาการโรคข้อเข่าเสื่อม ปวดหลัง ปวดสะโพก ส่วนผสมตัวที่สอง ซิงค์กลูโคเนต ช่วยควบคุมการทำงานของเม็ดเลือดขาว ชนิดทีลิมโฟไซต์ สร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ลดอาการปวดตามตัว ส่วนผสมตัวที่สาม โอ๊ตเบต้ากลูแคน ช่วยลดความรุนแรงของอาการปวดตามข้อ ข้อมือ ข้อเท้า ข้อเข่า ไขข้ออักเสบ สร้างน้ำหล่อเลี้ยงในไขข้อ ป้องกันการกระแทกและลดการเสียดสีของกระดูก ส่วนผสมตัวที่สี่ โปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง สารไอโซฟลาโวนในถั่วเหลืองทำให้กระดูกหนาขึ้น ป้องกันโรคกระดูกพรุน ส่วนผสมตัวที่ห้า สารสกัดจากตังกุย ช่วยป้องกันระบบน้ำเหลืองให้ดีขึ้น ลดอาการปวดบวม และอาการอักเสบของข้อกระดูก ส่วนผสมตัวที่หก คอปเปอร์กลูโคเนต ช่วยคงสภาพกระดูกให้ปกติ โรคที่มักเกิดจากการขาดแร่ธาตุทองแดง เช่น อาการปวดบวมของโรคเกาต์รูมาตอยด์ ส่วนผสมตัวที่เจ็ด วิตามิน บี สิบสอง ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูก และช่วยป้องกันอาการชาตามปลายมือ ปลายเท้า อ่อนเพลีย ไม่มีแรง เดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจกันเลยนะคะ หนึ่งกล่องนะคะ มีหนึ่งแผงข้างในนะคะ ฟอยล์ห่อมาอย่างแน่นหนานะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาแกะข้างในดูกันนะคะ ฟอยล์หนามากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูข้างในกัน นี่นะคะ หนึ่งแผง มีกันชื้นให้ด้วยนะคะ มีกันชื้นมาด้วยนะคะในกล่อง แล้วก็มี สิบห้า แคปซูลนะคะ เป็นแคปซูลที่สกัดมาจากพืช ทานวันละ สอง แคปซูลก็จะได้ประมาณ เจ็ด วันนะคะ โอว่าจุดเด่นของแบรนด์นี้เขาไม่ได้ใส่แค่แคลเซียมนะคะ แต่มีสารจำเป็นอย่างอื่นที่ช่วยบำรุงกระดูกแบบครบองค์รวมเลยค่ะ โอว่าเหมาะกับคนที่มีอาการปวดตามข้อ ปวดกระดูก น้ำในไขข้อน้อย รู้สึกขัดเวลาเดิน ลุกนั่งลำบากและกำลังมองหาแคลเซียมที่จะเสริมสร้างร่างกายก็ทานได้นะคะ ยิ่งใครที่อายุเยอะแล้วก็ต้องยิ่งทานเลยนะคะ เพราะว่าอายุมากขึ้นทำให้กระดูกเปราะบางเสี่ยงเป็นโรคกระดูกพรุนได้มากกว่าคนอื่นถึง เก้า เท่าเลยค่ะ เดี๋ยวโอแนบช่องทางการติดต่อของ Fortamin ไว้ด้านล่างนะคะสำหรับใครที่สนใจหรือมีปัญหาแบบที่โอกล่าวมานะคะ ก็ลองตามไปดูได้เลยนะคะ